อ่า ดีแล้วล่ะที่มันไม่มี Barrett มันจะได้เหลาง่ายๆไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง <laughs>
หากคุณกำลังเบื่อ ไอ ดี ตัวเองที่มียศน้อยๆ
No.
อยากมียศสูงๆ อยากมีเงินพอยเยอะๆ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร มาที่นี่เลย BM ไก่ยืน PB ราคาถูก บริการไก่ยืน ปั๊มยศ ปั๊มฉายา ปั๊มเงิน ไว้ใจได้เลย ปลอดภัยไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เสียงอาจจะแปลกไปหน่อยนะเพราะว่า ผมเนี่ยไม่สบายเนาะแสบคอมากเลยตอนนี้แบบเสียงก็แทบจะไม่มีเลยแต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้เสียงก็โอเคขึ้นอยู่นะครับผมก็ อาจจะ พูดเสียงหายเสียงหลงกันบ้างนะครับผมแต่ก็มาทำคลิปเนาะโอเค มา วันนี้นะผมก็มีไอเทมหนึ่งนะครับผม จี เอ็ม เนี่ยเคยแจกไว้ประมาณรอบที่แล้วแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ คือแจกไว้นานแล้วล่ะผมก็เก็บไว้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้เปิดผมก็ไม่ได้เล่นไงช่วงนั้น ถามว่าเอามาจากไหนก็ จี เอ็ม แจกนะแจกตอนไหนก็ไม่รู้นะโอเคเนาะก็ไม่ต้องพูดกันนะไม่ต้องถามกันผมบอกให้แล้วนะครับ โอเคมา มาดูกันนะผมนี่มันก็คือไอเทมอะไรก็ไม่รู้นะจริงๆเนี่ยมันผมรู้ว่ามันเป็นแบบเครื่องประดับที่แบบเอาไว้ติดปืนนั่นแหละแต่ไม่รู้สรรพคุณไง ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไงอันนี้เรื่องจริงผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยมันคืออะไรก็มาลองดูกันนะครับว่า มันเป็นอะไรกัน มันคืออะไร แต่เห็นไอ้วงๆนี่มันมีเหมือนเรดาร์แล้วมีแบบเหมือนแบบ จี พี เอส ป่ะเออ มันมันดียังไงครับผมอยากรู้แค่ตรงนี้แบบเปิดแล้วมันยังไงต่อเอามาใช้กับปืนได้ไหม เอามาแต่งกับปืนได้ใช่ไหมแบบ ถือปืนไหนมันก็มีห้อยอย่างเงี้ยนะหรือเปล่าอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมจะมาลองเล่นแบบว่า ทั้งๆที่ผมไม่รู้นะ อยู่ในเกมแล้วมามาดูกันอ๋อมันมีห้อย อยู่อย่างงี้อยู่อย่างงี้แล้วแล้วมันทะลุมือกูได้ไงวะ หรือมันมันมีแบบความสามารถแบบนอกจาก ตกแต่งเป็นเครื่องประดับเฉยๆ มันมีอะไรไหมอ่ะเออมันมีอะไรมากกว่านี้ปะ อยากรู้แค่นั้น เวลายิงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแบบเอฟเฟกต์สวยๆงามเหรอ แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยป่ะ หรือยังไงครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจแล้วไอ้ทางขวาเนี่ยมันคืออะไร เอ้ยโอ้โหปิวเลยว่า อ่ามาลองกันนะครับ มันทำอะไรได้ไหมท่านผู้ชมมันผมไม่เห็นมันทำได้เลยวะ หรือกูโง่เองวะหรือมันมีแค่งี้วะ อืมอืมเอาบาลาเอาบาลา หนึ่งเมตรอ่ะหนึ่งเมตรอ่ะเข้าใจปะ หนึ่งเมตรอ่ะหนึ่งเมตรอ่ะ น่าสงสัยมันจะทำให้ปืนแรงขึ้นปะเสริมสร้าง damage หรือมันแค่ตกแต่งสวยๆวะหรือกูโง่เองวะ <laughs> นี่ เจมไล่จิ้มเลยกว่า เออก็ จบจบไปนะครับก็มันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ สงสัยมันมันมีแค่นี้เหรอวะ แบบ ตกแต่งปืนเหรอมันน่าจะแบบ มันน่าจะมีอะไรทักอย่างเนี่ยทำไมของผมมันไม่ขึ้นวะ หาคนเหลาดีกว่าไปไปมาๆผมว่าไม่รู้จะทำอะไรละหาคนเหลาอะดีที่สุดใช่ไหม ท่านผู้ชมก็อาจจะบางคนก็อาจจะอยากดู นะ ในข่าวว่ามีดมันปรับปรับได้เอ้ยปรับให้มันฟันเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม หรือเปล่าไม่รู้นะ ได้ยินมางี้นะครับเดี๋ยวเราเหลาได้เราก็จะไปเหลานะครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องยิงแบบปกติไปก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเหลาได้จริงด้วยมันเหลาง่ายแล้วเหมือนจะเหลาง่าย เหมือนจะต้องบอกว่าเหมือนจะไว้ก่อนนะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มึงอะจะเอาใช่ปะ มึงจะเอาใช่ปะ <laughs> ขำๆนะขำๆอย่าซีเรียสอย่าซีเอ้ยอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไม่ตายปะอืม เฮ้ยโอ้โหใคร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 ยิงหลังใครใครใคร อืม อืม อันนี้เป็นโหมดปืนพกนะครับ ผมก็เลยเห็นแล้วแบบนึกไอเดียออกว่าจะทำอย่างไร เราก็จะเหลาง่ายๆได้แบบนี้ อย่าหันมานะอ้วน อย่าหันมานะอ้วน <laughs> โอ้มีแต่อ้วนวะ อืม อืม อืมโคตรเกลียดเลยเหี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อไม่แม่นปืนพกเด้อ อืมอืมเหลาอย่างเดียว อืมยิงด้วยยิงยิงบ้างก็ดียิงบ้างก็ดี อ้วนอ้วน headshot ไป <laughs> เฮ้ยมันมีแต่อ้วนมาฝั่งโน้นนะ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโหเยอะเยอะ เดี๋ยวมา อืม <laughs> ธนูอ่ะอยากอยากเล่นธนูมั่งอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหลาบลาบ เออเฮียไม่ตาย มา โอเค อันนี้ก็เป็นด่าน sniper นะครับ แต่เขาบอกว่าห้ามเล่น Barrett เพราะฉะนั้นผมก็ถือ ถือไปงั้นแหละจริงๆอ่ะ อืม <laughs> ดีแล้วล่ะที่มันไม่มี Barrett มันจะได้เหลาง่ายๆไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยปลอดภัยไม่มีคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบชึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา ชึบเรียบร้อย <laughs> เศษเศษ เศษเศษบอกเลยว่าเศษ เศษยาวแน่นอน ข้ามาเกลียดพวกเจ้าแล้ว หนึ่งเมตรโอ้โหผมก็แทบตายว่ะ เอ็ม สองร้อยมันยิงบางทีก็ไม่ตายนะแบบพวกประมาณพวกประมาณขาอะไรเงี้ย เกียนอย่างเดียวไม่เอา อืมโดนโดนโดน อืม <laughs> ฟาดได้กูฟาดฟาดได้กูฟาดฟาดเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ เฮ้ยนายเราเล่นมีดไม่เป็นหรอกแต่เราน่ะชอบเหล่ามากเลยนะ ปั๊บเขาให้ ชึบชึบชึบ ปั๊บเขาให้ เฮ้ยโอ้โหโดน โดนลุม โดนลุมหนักมาก มามา มานี่ก่อน ปึ๊บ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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บเรียบร้อย จึ๊บจึ๊บ โอ้โห ที่ตั้งใจที่จะแบบเหลาอย่างเดียวนะถ้าไม่เกิดถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจนะหมดแล้วตรงนั้นน่ะโดนยิงไปแล้ว ด่าน training camp นะครับ ด่าน sniper เหมือนเดิม ผมว่า sniper นี่ไม่เกรียนมีดง่ายสุดละอืมอืม จึ๊บปึ๊บ จึ๊บเรียบร้อย เออเนี่ยโชว์โชว์เกียนอย่างกระโปรงมีดกันเลยนะ ไอ้ทำไร ทำไร อืมหลังหักหลังหัก ไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยอ้วนเอ้าอ้วนชิบหาย อ้วนกูยืนนิ่งเฉยเลย ไปยืนนิ่งอย่างนี้สิอ้วน อ้วนยืนนิ่งแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ เฮ้ยโอ้ เจอกันพี่เจอกันอะไรฮะ เจอกันอะไรเจอกันอะไร เจอกันอะไรวะอืม อืมอืมเจออะไร เดี๋ยวหาก่อนเจอกันพี่เหรอเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หลบหลบหลบไม่สู้ไม่สู้บอกก่อนเลยว่าไม่สู้ ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยหูหูอืมอืม บังตอหรือโอ้โห หัวทีมหัวทีม อันเนี้ย น่าเล็งค้างเล็งค้าง ยิงบ้างเป็นไรไปล่ะยิงบ้างเป็นเอ้ย อืมยิงบ้างเป็นไรไปแล้ว ยิงบ้างเป็นไรไปแล้ว ยิงบ้างเป็นไรไป ยิงบ้างเป็นไรไปอุ้ยโอ้โห จังหวะเผลอยิงอ่ะโอ้โหเผลอยิงอ่ะ โอ้โหถ้าไม่เผลอยิงนะเมื่อกี้ โดนไปแล้ว ด่าอะไรกันอย่าเพิ่งด่ากันดิเออสามัคคีกันไว้ก่อน อะไรเนี่ยอะไร อืมยืนเล็งบาเลตอืมไม่ได้หรอกพ่อหนุ่มคนเนี้ย อะไรบาเลตบาเลตหรือบาเลตหรือ เอ้ยโอ้โหยังไม่โดนวะ อุ้ยโอ้โหฟันไม่ได้โอพิตาเกียนบา ไม่ได้เกียนบาอย่างเดียวหรอกนาย เราเนี่ยเกียนมีดด้วย เออมีดไม่ทำอะไรหั่นหมูเออพูดถูกว่ะนะถูกใจคอยหลาย อืม ใครมันยิงตูดกูเมื่อกี้ นายนายพูดถูกเว้ยมีดไม่ทำเหี้ยอะไร มีดไม่ทำอะไร หั่นหมูอ่ะหั่นหมูหั่นใครเหลากูละใครเหลา เหลาหรือเหลาหรือไม่ใช่พึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โธ่จะเหลามีดนะโอ้โหโดนตุ๋ยโธ่ ไม่ใช่ฟึบอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอุ้ยกูโดนแล้ว เอาคืนกูอย่างนี้ อืมยืนยิงชิวเลยนะเดี๋ยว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  อืมจะเหลาหรือจะเหลาหรือจะเหลาหรือ บอกแล้วไม่ได้กินหรอกเออจริงๆนะผมเซียนมีดไงแต่ผมก็ ไม่ได้โชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะเออ จริงๆนะผมเนี่ยอยากกับมือโปรเลยนะแหม โม้หน่อยโม้หน่อย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมกันมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดแชร์นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่กดติดตามใหม่นะครับผมหรือคนที่กดติดตามเก่าเนี่ยยังไม่ได้กดกระดิ่งนะก็กดกันด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆอย่างรวดเร็วนะครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆเลยครับขอบคุณครับ